วันนี้เราจะพาไปต่ออายุใบขับขี่กันนะครับ อัปเดตเดือนพฤษภาคม พศ 2567 นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการต่ออายุใบขับขี่นะครับ เราจะต้องเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้นะครับ รายละเอียดและลิงก์ผมได้แนบไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับสำหรับอย่างแรกเราต้องไปโหลดแอป DLT Smart Queue ติดเครื่องกันไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่มี Account แล้วนะครับ ให้ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ให้ลงทะเบียนใหม่นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกสำนักงานที่เราต้องการไปใช้บริการนะครับ เลือกงานใบอนุญาต ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ต่ออายุใบอนุญาตขับรถยนต์ หลังจากนั้นให้เราใส่วันหมดอายุของใบขับขี่ของเรานะครับ ในส่วนนี้นะครับให้เราเลือกเป็นต่ออายุจาก 5 ปีเป็น 5 ปีนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะพาเราไปบุ๊กวันนะครับหากขึ้นเต็มแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ได้เลยนะครับ อย่างของผมที่นนทบุรีเต็มผมก็เลือกเปลี่ยนไปที่จตุจักรนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกวันที่ว่างสีเขียวได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดยืนยันการจองไปได้เลยนะครับ หากจองสำเร็จนะครับ เราจะได้รับ QR code แบบนี้มานะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการจองคิว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องทำการอบรมนะครับออนไลน์ผ่าน e-learning นะครับ โดยจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ควรระวังนะครับ ในแต่ละส่วนนะครับ จะมีแบบทดสอบมาให้นะครับ เราต้องเฝ้าหน้าจออยู่ตลอดนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ QR code มาสำหรับใช้ในวันที่เราไปใช้บริการนะครับ
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไป ต่อใบขับขี่นะครับ ที่กรุงเทพที่สำนักงานกรุงเทพนะครับ หรือว่าตรงที่จตุจักรเนาะ ก็คือ วันนี้เนี่ยยังไงยังไงซะนะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมการนะครับ ก็คือเราจะต้องอย่าลืมนะครับ ใบ อนุญาตขับขี่หรือว่าใบขับขี่นะครับ แล้วก็บัตรประชาชน ใบฝึกอบรมที่เราเพิ่งอบรมผ่านออนไลน์มานะครับเป็น e-learning นะ แล้วก็มีตัวเป็นใบจองคิวนะครับ ของเราจะ 11 โมงนะ แต่ตอนนี้ก็คือ 10 โมงครึ่งแล้ว 10 โมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบออกไปนะ ใครที่กำลังคิดว่า ตัวการทำใบขับขี่เนี่ยมันนานมันยากนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะไปพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า อาจจะไม่นานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาจะให้เวลาเราแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า 40 นาทีนะครับ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่ กรมขนส่งกรุงเทพมหานครเขตพื้นที่จตุจักรครับ
และเมื่อเรามาถึงนะครับ ให้เราตรงไปที่อาคาร 4 ได้เลยนะครับ เพื่อยื่นเอกสารนะครับ จุดรับเอกสารนะครับจะอยู่ที่ชั้น 1 นะครับ โดยที่จะแยกเป็น 2 แถวนะครับ มีแถวที่เป็น จองคิวและไม่ได้จองคิวมานะครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ เราก็สามารถเปิด QR code ให้เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปที่ชั้น 2 นะครับ เดินตามเส้นสีฟ้าไปหาเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งนะครับ หลังจากที่เขาตรวจเอกสารเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินขึ้นไปที่ชั้น 3 นะครับ เพื่อที่จะไปทดสอบสมรรถภาพนะครับ
ตอนนี้ 11:33 แล้วคิวที่ประมาณ ตอนนี้ 11:49 นะครับ ทดสอบ สมรรถภาพเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ลงมาชั้น 2 อีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็คือมารอคิวถ่ายรูปแล้วนะครับเหลืออีก2คิวตอนนี้ 1:50 ก็จะเป็น ทุกคน จะบอกว่าเสร็จแล้วทุกอย่าง เรียบร้อยมาก 11:57 นาที ใช้เวลาในการทำไม่ถึง 15-20 นาที เพราะว่าอาจจะด้วยว่าคนไม่ค่อยมีหรือเปล่านะวันนี้ แต่กระบวนการในการที่เขาพาเราไปในจุดต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบแล้วก็รวดเร็วประมาณนึงคือเซอร์ไพรส์มากๆเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่า ปกติเวลาเราจะไปพวก ขนส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงหรืออะไรประมาณนี้คือ ครั้งสุดท้ายที่มาทำใบขับขี่ใหม่ก็คือช่วงที่เราเปลี่ยนชื่อช่วงแค่เปลี่ยนชื่อแล้วออกบัตรใหม่เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณอยู่ที่2ชั่วโมงนะ แต่อันนี้คือมาต่อแต่อาจจะด้วยว่าเราอะ อบรมออนไลน์มาจองมา มันก็เลยอาจจะทำให้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจองมาหรือว่าการที่เราเตรียมความพร้อมของเรามาให้เรียบร้อยด้านเอกสารหรือว่า ด้านเอกสารหรือว่าการอบรมอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยอาจจะช่วยให้เราอะ ทำงานได้เร็วขึ้นนะ เรื่องของเรื่องคือ ไปบุ๊กมาแล้วได้คิวก็คือแบบนนทบุรีเต็มวันแบบเต็มทั้งเดือนอะแต่ว่าที่เนี่ยมีว่างวันนี้คิวเดียว 11 โมงเราก็แบบ อะไรวะเนี่ย คนมันเยอะขนาดนั้นหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยจองมานะพอจองมาเสร็จปั๊บ โอ้โหทุกอย่างแบบ ประทับใจสุดๆประทับใจแบบมากมาก ฝากถึงพี่ๆ ที่ทำงานอยู่ที่นั่นนะครับว่าถ้าเจอคลิปนี้ผมต้องขอบคุณในกระบวนการขอบคุณในการดูแลการประสานงานแล้วก็การจัดเตรียมเอกสารที่รวดเร็วแบบนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับในวันที่คนอาจจะเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะจะพูดไปเรื่อยเรื่องอะไรนะก็เดี๋ยว รอดูกันต่อไปนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย